สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านดิจิครับพัทลุงนะครับ จะมานำเสนอนะครับ ตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของจอ Android ตรงรุ่น Isuzu Dmax นะครับ นี่นะ ครับ อันนี้นะครับจอ Android ตรงรุ่นนะครับผมนะจะมาดูว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ นี่ ยู เอส บี ติดตั้งมาตรงนี้นะครับ อ่ะบลูทูธได้นะครับอ่ารับ อ่าวิทยุได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เพิ่มมาคือเป็นฟังก์ชัน Android นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่าอ่า Android เวอร์ชันไหนยังไงนะ นี่นะครับ เป็น Android นะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ แรมสองนะครับนี่ แรมสอง รอมสิบหกนะครับ นี่นะ ตามสเปคตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มาลองทดสอบเสียงกันดูนะครับ